ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนสร้างเครื่อง AFK แบบสะพานเป็น อี พี ท้าย กันแล้วนะครับผมคือมันถามเรื่องชุดตัวละครที่เปลี่ยนไปนะครับผมผมทำการเปลี่ยนชุดใหม่ส่วนหนึ่งบางส่วน โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผม คลิปนี้จะเป็นส่วนของตัวของสะพานนะครับผม ผมขอแนะนำนะก่อนที่จะสร้างตัวของสะพานอ่ะให้ท่านผู้ชมมาอยู่ทีมสี เหลืองไม่ก็อยู่ทีมสีม่วงก่อนนะครับผมมันจะ work กว่า เพราะว่ามันจะอยู่ตรงตรงจุดทางอันนี้พอดี โอเคมาเริ่มตัวของสะพานกันเลยนะครับผม สะพานใช้บล็อกเยอะนิดนึงแล้วก็สร้างง่ายนิดนึงนะถ้าไม่มีอาการเช่น bug ไม่ติดนะ เดี๋ยวขอปรับตั้งค่านี้สักครู่นะครับผม โอเค เอาตั้งค่าเป็นปุ่มนี้แล้วมันจะควบคุมง่ายกว่านะครับผมผม ขอแนะนำเลย แต่สำหรับผมผมชอบอันก่อนอันนี้มากกว่า ให้ทำการใช้แท่งอะไรก็ได้นะครับผมเป็น แท่งหรือว่าบล็อกอะไรก็ได้ที่แบบ มีน้อยหรือว่าไม่ได้ใช้ก่อนหนึ่งบล็อกนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับปิด Anchor Block ด้วยนะครับผมอันนี้คือ ตอนแรกมันจะเปิด Anchor Block แล้วก็ปิด Anchor Block ก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการใช้บล็อกที่ท่านผู้ชม มีเป็นจำนวนเยอะมากๆนะครับผมเช่น บล็อก บล็อกอันนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะมีเยอะหรอก ปุ่มแม่งก็เล็กเป็นบ้าเลย โอเควางไปแล้วก็เอาตลับเมตรออกมาครับผมผมลืมเตรียมตลับเมตร ตลับเมตรนี่ โอเค แนะนำว่าสักร้อยบล็อกได้มั้ง สักร้อยบล็อกต่อไปเลย ตลับเมตรใช้ลำบากมากบอกตรงๆ คือใช้อันนี้ก็ได้นี่หว่า อืมอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่นี่ ใช้ jetpack ก็ได้นะครับผม โอ้ยแป๊บนึงนะ อืมบินไม่ขึ้น คือพยายามกดตรงปุ่มแล้วก็ทำการ ใช้มือหนึ่งกดตรงปุ่มส่วนอีกมือหนึ่งอันนี้นะครับผมสำหรับใครทำบนคอมมันจะง่ายนิดนึง ปรับปรับเป็นนี้ก่อนเลยก็ได้นะอยู่ไหนวะ นี่โอเค มันจะสร้างขีดจำกัดในการนี้เอาไว้ ไม่รู้นะว่านี้มันติดปะไม่ติดโอเค พยายามทำไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคประมาณนี้ อันนี้จะอยู่ประมาณขีดจำกัดของเออ jetpack พอดี แล้วก็ปรับตรงนี้เป็นสักห้านะครับผม ความกว้างห้า ความสูงอยู่ที่ ความกว้างห้า ความสูงอยู่ที่ประมาณร้อยบล็อกนะครับผม สำหรับใครที่ไม่อยากเปลืองทรัพยากรก็ทำการปรับเป็นเลขสองนะครับผม เป็น ศูนย์จุดสอง แล้วก็ทำการ ทำให้มันแบนเลยก็ได้นะครับผม เป็นแบนแบบสุดๆเลย แล้วก็ใช้ jetpack เลย แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะผมใช้เป็น ไอ้เก้าอี้เนี้ยผมเป็นเก้าอี้ที่เราได้ตอนเริ่มต้นเกม เราก็ได้น่าจะได้กันทุกคน แล้วก็ทำการลอยขึ้นไปอีกรอบนึงครับผม ผมแนะนำว่าสำหรับใครมี jetpack แบบ ไอ้ ที่มันต้องเติมเอานะครับผม ไอ้นั่นมันจะดีกว่า jetpack ที่สำหรับสายฟรีใช้นิดนึง เพราะว่ามันจะไม่มีขีดจำกัดแล้วเราจะบินได้เรื่อยๆ แต่แบบ ต้องยอมรับไปว่าเราเป็นสายฟรี ก็ต้องใช้งี้ไปก่อนนะ โอเคประมาณนี้ โอ้ย แล้วก็ทำ อ่ะ ลืมบอกไป ทำการหันตรงอันนี้ ไอ้ทำการหันเก้าอี้ไปที่จุดเกิดนะครับผม คือหมุนลำบากนิดนึง ปัญหาคือผมต้องกดคลิกแล้วหมุนนี่แหละ ไม่โดนเปล่าวะ เดี๋ยวลองไปนั่งแล้วบินขึ้นมาใหม่ก่อน ชุบ ดินเดินเดินเดินไปดิ จะอยู่ช่วงกลางๆประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม โอเค หลังจากได้ประมาณนี้แล้วก็ทำการใช้บล็อกอีกบล็อกหนึ่งนะครับผม ใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับผม แต่ผมขอแนะนำว่าเป็นบล็อกที่คนละบล็อกกับตัวของเออ ไอตัวของบล็อกที่เราใช้สร้างตรงพื้นสะพานนะครับผม มันจะง่ายกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมอันนี้ ไม่ต้องก็ได้เนาะ โอเคนะครับผม ไม่ใช่บล็อกนี้เฮ้ย กดผิดบล็อก แล้วก็อย่าลั่นไปลบตัวตัวของสะพานนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ปรับตรงนี้เป็นประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ไม่ก็เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับผม เอาไว้กันไม่ให้เราตกก็พอ แล้วก็ปรับ ความกว้างเป็นประมาณสักห้า ประมาณสักห้า ไม่ก็กดสิบเลย มันจะเปลืองไปนิดนึงนะครับผมแล้วกดสิบ แล้วก็ทำการทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็กดไม่ติดใช่ไหม โอเค ช่างแม่ง โอเคประมาณนี้ แล้วก็สำหรับใครที่แบบไม่มีไอตัวของไอ ที่ฉาบปูนก็ทำการ ใช้เป็นอีกอันหนึ่งเลยนะผม แต่ผมมีที่ฉาบปูนอยู่ก็เลย ไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำการแบบ อันนี้นะครับผม ทำการ แบบนะ โอเค หลังจากเราได้ประมาณนี้แล้วนะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีที่ฉาบปูนตรงจุดที่ตรงจุดกั้นอ่ะ ให้ทำการทำเหมือนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับผม วิธีทำผมทำไปให้ดูแล้ว ส่วนสำหรับใครมีตลับเมตรก็ไม่ใช่ตลับเมตร ไอ้ที่ฉาบปูนก็ทำแบบที่ผมทำเลย โอเค เดี๋ยวมาทำแบบที่สำหรับคนที่ไม่มีที่ฉาบปูนกันนะครับผม ก็ทำการ เซฟก่อนนะครับผม ผมจะเซฟไว้ที่อันล่างสุดเลยเพราะผมไม่ได้ใช้เซฟไปเลย เซฟตัวของสะพานนะครับผม แล้วก็ทำการ มานั่งนะครับผม แล้วก็ สำหรับใครที่ยังมี jetpack ติดหลังอยู่ก็ทำการลบ jetpack ออกนะครับผม แล้วก็ทำการแบบ อยู่ไหนวะเค้ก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  เค้ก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 อยู่นี่ ใช้เค้กกับแกนหมุนนะครับผมขั้นตอนต่อไป โอเคประมาณนี้ วางสักสองอันไปเลยเพื่อแบบความชัวร์ และความแน่ใจ มึงไม่ซูมหน้าจอให้กูละเฮ้ย เกม เออเคซูมแล้ว แล้วก็ใช้แกน แกนหมุน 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 อยู่ไหนอยู่นี่ สำหรับใครมีตลับเมตรก็ใช้ ไม่ใช่ตลับเมตร ไอตัวของเออ สำหรับใครที่มีตัวของไอเนี่ย ไอเจ้าตัวของเออ เออตัวของไขควง ไม่ใช่ไขควง ที่ฉาบปูนมันจะง่ายกว่านะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผมให้ทำการวิธีเลี้ยวนะครับผมก็ กดกระโดดก่อนแล้วค่อยกดแบบ ถ้าเลี้ยว ถ้าเราทำการ เลี้ยว เอ่อ control มันจะเป็นการแบบไอ้ตรง ไอ้ควบคุมมันจะแบบกดกระโดดเป็นการแบบคือถอยหลัง กดเดิน ถอยกดเลื่อนหลังแสดงว่าเป็นการแบบลง กดขึ้นบนเป็นการแบบ เป็นการแบบ กดไปด้านหน้าคือการขึ้นบนโว้ย กดซ้ายขวามันก็จะเป็นการแบบขึ้นลง มันก็แล้วแต่เอออันนี้ ส่วนวิธีการเลี้ยวนะครับผม โอ้ยชิตกดชิต เดี๋ยวรอให้แกนหมุนมันลอยกลับมาสักครู่ โอเค ระวังแกนหมุนหลุดนะครับผม ทำการกดกระโดดแล้วก็ทำการกด ถ้าเราเลี้ยวขวามันจะเลี้ยว ถ้าเราเลื่อนขวามันจะไปซ้าย ถ้าเราไปซ้าย ถ้าเราเลื่อนซ้ายมันจะไปขวานะครับผม ประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้ ตอนนี้เดินหน้าไม่ได้นะครับผม สำหรับใครที่อยู่ทีมไกลๆ หรือว่าไม่ได้อยู่ทีมสีม่วงกับทีมสีเหลืองมันจะลำบากที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ทำการกด เอ่อ โหลดมาใหม่เลย สำหรับคนเล่นบนคอม คอมนะครับผม มันจะมี shift lock กับ มันจะมี shift lock คอยช่วยอยู่นะครับผม ไอ้นั่นจะง่ายหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกกระตุก โอ้ย มันจะควบคุมลำบากนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่เล่นบนมือถือนะ ควบคุมให้ได้ ควบคุมให้ได้สิโว้ย ผมควบคุมลำบากมากเลยอะ สำหรับใครที่กลัวแบบ อ่ะ ตรงนี้จะลำบากนิดนึงนะครับผม อันนี้ขึ้นดีกว่า ลง ส่วนวิธีการทำขั้นตอนต่อไปนะครับผม สำหรับคนที่กลัวพลาดนะครับผม คือสร้างพื้นรองไว้เลยก็ได้นะ สร้างพื้นรองไว้เลย เป็นพื้นเอาไว้รองอยู่ ไม่ใช่บล็อกนี้โว้ย ซูมหน้าจอมาได้อยู่ โอเค สำหรับคนที่กลัวพลาดทำอย่างนี้ก็ได้นะครับผม แต่ต้องมีทรัพยากรเยอะ แล้วก็ใช้คนละบล็อกนะครับผม อันนี้ผมใช้เป็นบล็อกเดียวกัน แล้วก็ลบตัวของแกนหมุนออกเลย แกนหมุนลบออกเลย แล้วก็มันจะทำการลงมาอย่างนี้นะผม พยายามเดิน แล้วก็ไปนั่งตรงเก้าอี้ เก้าอี้ เฮ้ย เก้าอี้ เก้าอี้ เฮ้ย เก้าอี้ เอ้ย ยกสูงขึ้นได้อีกชั้นหนึ่งป่าวะ คนละบล็อกโว้ย บล็อกเราตันละ เดี๋ยวนะ กินน้ำยาตัวใหญ่ดีกว่า ไม่ใช่ลูก เอ่อ แคน แคนดี้ตัวใหญ่ แคนดี้ตัวใหญ่อยู่ไหน อยู่นี่ เขียตัวมันจะขยายนะผม แล้วมันจะทำง่ายขึ้นนี่ได้แหละ แต่ไอตัวของสะพานมันจะลอยอย่างนี้นะผมไม่ไม่เป็นไรนะผมคือสะพาน คือความเร็วในการสไลด์ผมก็ทำไปแล้วใน ep ที่ หนึ่งจุดห้า นะ คือตอนสไลด์อ่ะมันจะท่านผู้ชมจะเห็นใช่ไหมว่ามันจะมีอาการแบบ สไลด์ไปแล้วมันจะ มีประมาณแบบอาการแบบ ชะลออ่ะแล้วก็แรงไอแรงนั้นมันจะนี้ กูตกกูตกวิทยาศาสตร์โว้ยไอตูด ช่างมันอธิบายก็ไม่ถูก โอเคได้แล้วประมาณนี้นะผม แล้วก็ทำการกด save ไปอีกทีนะครับผม แต่ก่อนจะกด save นะครับผม ลบตรงพื้นอันนี้ก่อน ไม่งั้นมันจะเป็น ข้อเสียในอนาคต แล้วก็ทำการ กด save เลยครับผม ทำวนนี้ประมาณ เอ่อยี่ไม่ดิ ประมาณสิบไม่ดิ ประมาณหกเจ็ดรอบ มันก็จะได้จนเกือบจะถึงตรงนั้นพอดีนะครับผม แล้วก็มาดูวิธีการติดตั้งเครื่อง AFK เลยนะผม ผมทำแยกไว้แล้ว ผมทำแยกไว้แล้วนะครับผมวิธีการทำ โอเคนะผม เอ่อ กินน้ำยาตัวเล็กคืนก่อนดีกว่า ไม่เคยกินน้ำยาตัวเล็กแล้วก็อันนี้ไปด้วยวะ กินน้ำยาตัวเล็กอันนี้ใช่ไหม ขอร้องเหอะมึงกลับขนาดปกติที โอเค กลับขนาดปกติแล้ว ทำไมมันดูเล็กกว่าเดิมวะ กด reset ดีกว่า กด reset ดีกว่า โอเค โอเค ปรับอันนี้ใหม่ ไม่ถามเรื่องโกนะครับ โกผมมีน้อย น้อยมากๆเลยแหละ แล้วก็สักครู่นะครับผม ผมขอปรับอันนี้ก่อน สักครู่นะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับใครที่สร้างขนาดที่แบบพอดีแล้ว แล้วก็ต้อง แล้วก็พอเหมาะแล้วสำหรับท่านผู้ชมนะครับผม ให้ทำการมาวางประตูมิติที่ตรงนี้เลย ปรับให้มันเป็นแนวนอนอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ทำการ อ่า ปรับตรงนี้สักสี่ห้า ไม่ใช่ดิ ห้าสิบก็พอ แล้วก็ ทำการให้มันเอียงนิดนึงนะครับผม โอ้ย มันไปกดบล็อกนี้ได้ไงเนี่ย ทำการให้มันเอียงนิดนึงนะ ประมาณนี้ เอียงนิดนึง เพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบ มันจะติดตรงตัวของไอ้ตรงที่ ไอ้ตรงด้านล่างของประตูมิติ แล้วมันจะติดอยู่ตรงนั้น แล้วมันจะไม่สไลด์นะครับผม กด save ได้เลย เซฟรอบนะครับผม โอเค วิธีการติดตั้งนะครับผมสำหรับใครที่อยู่ทีมสีขาวก็สร้างสูงๆไว้เลย แต่สำหรับใครที่อยู่ทีมสีอื่นนะครับผม คือให้ทำการวางตัวนี้เป็นสามนะครับผม สาม ตัวนี้เป็นหกนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ตัวนี้เป็นสาม ส่วนตัวนี้เป็นหกนะครับผม มันจะยืดอยู่ประมาณช่วงกลางๆพอดี อันนี้เหมาะเลย โอเคนะครับผม สำหรับใครที่อยู่ทีมคนละ อยู่คนละฝั่งนะครับผม ให้ทำการเปลี่ยนไปสร้างเป็นฝั่งนู้นนะครับผม เปลี่ยนไปสร้างตรงเหมือนแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม มันจะแบบอันนี้มากกว่า แล้วก็ทำการใช้บล็อกเค้กอีกเช่นเคยนะครับผม บล็อกเค้ก บล็อกเค้ก ไหนว่าอยู่นี่ บล็อกเค้กนะครับผม ประมาณนี้ ผมลืมสร้างตัวของสไลด์กับไอ้นี่ไว้เลย ผมลืมสร้างตัวของสไลด์ไว้กับไอ้ตัวของ เอ่อ เอ่อ ตัว ไอ้เจ้าตัวของ เอ่อ อะไรนะ ของไอ้ตอนที่ผมเซฟไว้ก็เลยแบบมาสร้างทีหลัง มันวางลำบากจังวะเฮ้ย เออ ได้ละ แล้วก็ทำการหาบล็อกมายึดนะครับผม ผมจะใช้เป็นบล็อกแบบ บล็อกที่ผมไม่ค่อยได้ใช้มาก เฮ้ย ประมาณนี้ แล้วก็ลบบล็อกเค้กออกนะครับผม ลบบล็อกเค้กกับ แล้วก็กระโดดลงมา ลบเก้าอี้ออกด้วยนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็กดสวิตช์แล้วก็ยืดไปเลย มันจะอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับผม ผมขออภัยด้วย แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับผม ไปกดสวิตช์ที่เครื่อง F ตรงจุด ตรงจุด อ่า สไลด์ช่วงเริ่มนะครับผม ไปกดตรงเครื่อง AFK ตรงนั้นเลย ในความจริงเราสามารถย้ายประตูมิติมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะผม ตรงเนี้ย ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม จะย้ายมาก็ได้นะผม แต่ผมวางไว้ตรงนั้นแหละ ขี้เกียจแก้ เดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลัง โอเค กดสวิตช์ไปเลย อืม คือกรุณา สักครู่นะครับผม พอดีผมอันนี้ไว้ ทำไมไม่สไลด์ไปวะ ผมแก้ตรงส่วนของเออได้แล้ว แล้วก็สำหรับใครที่อยู่ทีมสีอื่น นอกจากทีมสีขาวก็ทำการสร้างสไลด์ไปฝั่ง คือเราจะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับผม จุดสไลด์คือจุดสะพาน แล้วก็ตรง ไม่ดิ ตรงจุดสไลด์ที่จะส่งเราไปที่จุดสะพาน ไอสะพานอะ ถ้าเราอยู่ทีมสีอื่น นอกจากทีมสีขาว เราต้องสร้างอีกอันนึงนะผม ผม แต่ถ้าอยู่ทีมสีอื่น ไม่ดิ ถ้าอยู่ทีมสีอื่น เราก็ต้องสร้างสองอันนะผม โอเค อันนึงคืออันที่ หันมาตรงทางแบบตรงที่เป็น ตรงทางที่มันเป็นน้ำนะผมหันไปเลย อ่ะส่วนวิธีการสร้างนะผมจะสร้างขี้เกียจนิดนึง นะสร้างขี้เกียจนิดนึง จะใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้นะขั้นตอนนี้ เออลืมไปนี่หว่าเพราะมันมันอยู่ในช่องนี้ ขออภัยครับผม ลืมปรับหมุนกับปรับนี้ด้วย เป็นเก้าสิบเหมือนเดิม ก่อนที่จะ อันนี้ก็อย่าลืมวางเก้าอี้ก่อน นะแล้วแม่งก็ไปเชื่อมตรงนู้นอีกยอดเยี่ยม แล้วก็มาวางเจ้าตัวของ ไอพ่นเลเวลหนึ่ง ผมแนะนำว่าใช้เป็นเลเวลหนึ่งคุ้มที่สุดแล้วนะเพราะใช้เป็นเลเวลอื่นมันไม่ได้ แล้วก็ทำการ ทำเอ่อนี่ไขควงเหมือนเดิม โอเคนะผมแล้วก็ลบตัวของไอ้นี่ออก มันจะสไลด์แล้ว แล้วก็ทำการใช้ตลับเมตรลากไอ้ตัวของเอ่อจุดสไลด์ไปที่ เอ่อจุดที่เราจะพาเราสไลด์ไปที่ เฮ้ย นี่นิ้วกูเป็นไรเนี่ย ลากไปเลย นิ้วมันเป็นหรือเกมมันเป็นวะเฮีย เอ้ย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 โอเคได้ละ แล้วก็ให้มันแตะตัวของสะพานพอดีให้มันแตะตัวของพื้นที่สไลด์จะพอดีนะผมประมาณนี้มันจะสไลด์นะผม แล้วก็อันต่อมาคืออันที่หันไปทางแบบ หันไปทางจุดที่มีหีบนะผมคือทางที่สะพานหันไปอ่ะคือทางที่เราจะสร้างอันต่อไปนะผม โอเคอันเอ้ยจะกดอีโมททำไมล่ะเฮ้ย ให้เราทำการมาวางแบบนี้ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ไม่ดิต้องกดเออลืมลืม ลืมกดเออลืม <laughs> ลืมสร้างนั้นโอ้ย เริ่มนี้ละเริ่มเบลอละ สร้างเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะผมวางต่อขึ้นมาก่อนแล้วก็ใช้เป็นบล็อก อันนี้แล้วกันเหมือนเดิม มันวางลำบากยากกินอะไรของมันเนี่ย โอเคประมาณนี้ แล้วก็ทำการวางตัวของไอ เออลืมไป ถ้าหากเราวางตัวของไอ ไอตัวของไอเออจรวดก่อนนะผมมันจะไปเชื่อมกับ เอ่อตัวของสวิตช์มั้งแม่งก็สักอันหนึ่งอ่ะผมลืมไปแล้ว มันจะไปเชื่อมกับไอตัวที่เราแบบเนี่ย คือมันจะไปเชื่อมก่อนแล้วมันดูเราต้องไปนั่งแก้ทีหลัง ถ้ามันไปเชื่อมกับจุดที่มันสำคัญ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ลบออก มึงอย่าทำตัวกูบั๊ก เออ แม่มยอดเยี่ยมเลย จะสร้างใหม่ดีเปล่าวะ เนื่องจากความขี้เกียจ ไหนๆก็มีอันนี้แล้วขอลองใช้หน่อยแล้วกัน แม่งใช้ลำบากกว่าไอ้ตลับเมตรอีก ใช้ลำบากกว่าตลับเมตรอีก เออ สร้างใหม่ดีกว่า สร้างใหม่ดีกว่า โอ้ ถ้ามึงจะขนาดนี้ โอเค สร้างใหม่แล้วกัน ไอตัวของที่ฉาบปูนก็ซื้อไว้นะครับผม ถึงแม้ว่าจะใช้โกเยอะแต่มันก็คุ้มสำหรับการสร้างอะไรใหญ่ๆ หรือว่าแบบเราจะสร้างสองอันที่มันเหมือนกันแต่ขี้เกียจสร้างใหม่ แล้วก็เราก็อาจจะไม่รู้ว่าอันที่สร้างใหม่มันจะเหมือนอันเก่าหรือเปล่า ก็ทำการซื้อที่อันนี้ไว้เลย มันจะคุ้มกว่า ไอ้นี่อยู่ไหนวะ อยู่นี่ อืม ไอตัวของอันนี้อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ ประมาณนี้นะผม แล้วก็โอ้โห หน้าจอมันปัด หน้าจอมันปัดหรือชอบเอานิ้ว เอานิ้วชี้ไปที่ขอบของโทรศัพท์วะ โอเค ประมาณนี้ เออ ได้แล้ว ก็จะได้ แล้วก็ให้เราทำการสไลด์ไปที่จุดอันนั้นเลย คือคำเตือนนะครับผม ไอตรงเชื่อมต่อที่เรายืดไปอ่ะ ใช้เป็นบล็อกอื่นอาจจะไม่ได้นะผม ใช้เป็นที่ยืดอย่างเดียวนะผม ผมแนะนำว่าอย่าใช้เป็นบล็อกอื่นเลย เพราะแบบใช้เป็นบล็อกอื่นแล้วมันทำลำบากนะผม ใช้เป็นที่ยืดอย่างเดียวคำเตือนเลยนะ เตือนแบบคำเตือนตัวใหญ่ๆเลย แต่แบบขี้เกียจตัดต่อก็เลยแบบไม่อะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นแบบคำเตือนตัวใหญ่ๆ ขี้ <laughs> เกียจ เออ ยอดเยี่ยม อืม อืม เออ แล้วแม่งก็บอกอันนี้อีก โอเค ประมาณไหนวะ ประมาณนี้ แล้วก็ยืดตัวของไอ้นี่มาด้วย โอเค แล้วก็ทำการกดรีเซ็ตเลย รีเซ็ตตัวตาย ในช่องแชทมันทำอะไรกันวะ โอเค มันจะได้ประมาณนี้พอดี เนี่ยเนี่ย โอเคนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเก็บนี้ก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time สำหรับใครที่แบบดูไม่รู้เรื่อง หรือว่าแบบอย่าแบบยังไม่ได้ดูคลิปเก่า เดี๋ยวผมสร้าง playlist ไว้นะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม บาย